แฟนคลับเฮลั่น กรรชัยหลุดพูดกลางรายการ เปิดบ้าน หกสิบ ล้าน ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เตรียมจ่อไมค์ถามถึงสถานะนายณภัทรอีกครั้ง เมื่อนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ปล่อยคลิปตรวจบ้านในฝันผ่าน ยูทูบ ส่วนตัว ที่ตั้งใจสร้างเพื่อเป็นรางวัลชีวิตให้กับตนเอง เป็นบ้านที่มีมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาท โดยน้ำพักน้ำแรงที่เก็บมาตลอดชีวิตที่เข้าวงการ โดยใบเฟิร์นได้พาชมบรรยากาศทำเลที่ดินที่สร้าง ซึ่งก็พอออกให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างบ้างแล้ว เรียกว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจแฟนคลับทั่วหน้า และเป็นที่น่าภูมิใจทั้งนี้ใบเฟิร์นได้เปิดใจผ่านรายการวันกรรชัยทอล์กถึงความมุ่งมั่นที่จะซื้อบ้านว่า หนูไม่ได้ซื้อกระเป๋ามานานมากแล้ว แต่เคยซื้อหลักแสนก็มี แต่มานานมากแล้วค่ะ จริงๆไม่ได้ใช้ตังค์เลย เพราะทำบ้าน บ้านอยู่แถวพระรามเก้า ซึ่งเราก็อยากให้แม่มาอยู่ด้วยแหละ แต่ตอนนี้แม่ยังติดบ้านเดิม งานนี้แฟนคลับแซวยกใหญ่ไปตรวจบ้านยังไงให้สวยขนาดนี้ เป็นการตรวจบ้านที่โคตรเท่ บ้านสวยเหมือนเจ้าของเลยค่ะ งานนี้พี่ชายคนสนิท หนุ่มกรรชัยเพิ่งไปร่วมทริปเขาใหญ่แก๊งนายณภัทร ล่าสุดพี่ชายอย่างกรรชัยออกมาเปิดประเด็นสุดกรี๊ดให้กับกองเชียร์คู่จิ้น นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก กลางรายการหนึ่ง ถึงกรณีใบเฟิร์นที่กำลังจะมีคู่จิ้นคนใหม่ คือวินเมธวิน แค่เปิดตัวซีรีส์รีเมคเกาหลี ฟินจนนายณภัทรต้องหลีกทางให้ โดยหนุ่มกรรชัยก็ถึงกับแย้งขึ้นมาที่บอก นายณภัทรต้องหลบไปใช่หรอ พร้อมทำหน้ายิ้มมีเลสไนเหมือนรู้วงในอะไรมา พร้อมบอกอีกว่าลำบากใจจะพูดจะมาเป็นคู่จิ้นเป็นไปไม่ได้ วินเป็นลูกชาย นายเป็นลูกชายคนโต วินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้ยังไง จะไปเป็นคู่จิ้นใบเฟิร์นได้ยังไง หนุ่มกรรชัยยังบอกด้วยว่าหลุดปาก เดี๋ยวให้เขาพูดกันเองแล้วกัน พร้อมทั้งย้ำอีกว่าจะรออะไรเฮเลย ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้น ไปถามฝ่ายชายก่อน ถ้าเป็นผมจะถามนายว่า มีข่าวว่าสถานภาพเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า ไปถามเขาเลย พี่ชายคนสนิทนายณภัทรจึงเพิ่งไปร่วมทริปเขาใหญ่ มาบอกอีกว่า อีกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมัน มันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็เป็นไปในสิ่งที่ดีๆเอง มันจะมีช่วงเวลาของชีวิต หนุ่มกรรชัยบอกอีกด้วยว่าอย่ามาดราม่ากับผมว่าทำไมถึงพูดเรื่องนายกับใบเฟิร์นไม่ขออนุญาตเขา ผมคิดว่าผมสนิทพอที่จะพูดได้ พร้อมทั้งบอกไปถึงนายกับใบเฟิร์นว่า นายใบพี่เปิดให้แล้วนะ